ไม่ได้ดีแค่หน้าตา อเล็กซ์ ครีวิลนะครับดาวบิดระดับตำนานนะครับก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มเลยนะครับว่าแมวริก บินยาเลสนั้นไม่ได้มีแค่หน้าตานะครับกับการที่สามารถยกระดับกับผลงานในซีซั่น 2022 นะครับกับการเป็นดาวบิดนะครับของเอพริเลียนั้นที่สามารถเริ่มทำผลงานได้เรื่อยๆนะครับกับ 2 สนามล่าสุดที่ผ่านมา และการขึ้นโพเดียมในบริติชกรังปรีนะครับในหัวค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอเล็กซ์ ครีวิลนั้นเชื่อว่ามาเวริก บินยาเลสนั้นสามารถเรียกความมั่นใจและสามารถทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับกับการแข่งขันที่เหลือนะครับในครึ่งหลังของซีซั่น 2022 การเดินทางของมาเวริก บินยาเลสนะครับกับทีมเอพริเลียนั้นเริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางซีซั่น 2021 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมมาถึงครึ่งแรกของซีซั่น 2022 ด้วยนะครับ การเดินทางนะครับของมาเวริก บินยาเลสกับทีมเอพิเลียนั้นอาจจะยังไม่สวยหรูเท่าไหร่นะครับกับผลงานที่ผ่านมานะครับอาจจะต้องใช้เวลาการปรับตัวนะครับและกับการแข่งขันนะครับในสนามล่าสุดนะครับในหัวค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มาเวริก บินยาเลสนั้นสามารถแสดงให้ทุกคนนั้นและแฟนๆนั้นได้เห็นแล้วนะครับว่าเขานั้นสามารถอาจจะคว้าชัยชนะได้เลยนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับ RSGP นะครับและกับการแข่งขันครับในสนามล่าสุดครับถ้าว่ายังเหลือรอบการแข่งขันอีก 5-6 รอบ แฟนๆหลายคนนั้นก็มั่นใจเลยนะครับว่ามาเวริก บินยาเลสนั้นจะคว้าชัยชนะแรกให้กับทีมเอพิเลียได้อย่างแน่นอนเลยนะครับและถ้าหากว่ามาเวริก บินยาเลสนั้นสามารถคว้าชัยชนะกับการแข่งขันที่บริติชกรังปรีมาได้นะครับมาเวริก บินยาเลสนั้นจะเป็นนักแข่งคนแรกนะครับในรายการ MotoGP ที่มีการย้ายสังกัดถึง 3 ครั้ง และสามารถคว้าชัยชนะให้กับสังกัดได้ถึง 3 ครั้ง 3 แบรนด์นะครับนอกจากนี้นะครับตำนานอย่างอเล็กซ์ ครีวิลนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่ามาเวริก บินยาเลสนั้นได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวแล้วนะครับกับการแข่งขันที่บริติชกรังปรีนะครับที่สนามซิลเวอร์สโตนนะครับส่วนการแข่งขันที่สนามเอเซนนะครับก่อนที่จะมีซัมเมอร์เบรกนั้นมาเวริก บินยาเลสนั้นก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆและรายการ MotoGP แล้วนะครับกับการคว้าโพเดียมนะครับในอันดับที่ 3 ได้นะครับในขณะที่การแข่งขันที่ซิลเวอร์สโตนครับเมื่อหัวค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมาเวริก บินยาเลสนั้นก็สามารถขึ้นไปจิ้มก้นของบันยาย่าได้เป็นที่สำเร็จนะครับและสเต็ปต่อไปของมาเวริก บินยาเลสนั้นก็คือการคว้าชัยชนะให้ได้นะครับให้กับทีมเอพิเลียนอกจากนี้นะครับอเล็กซ์ ครีวิลนั้นยังเชื่อว่ามาเวริก บินยาเลสนั้นได้ล็อกเป้าหมายกับการคว้าชัยชนะให้กับทีมเอพิเลียนั้นเอาไว้แล้วนะครับและความมั่นใจจากการขึ้นโพเดียมในอันดับที่ 2 มาได้นี้นะครับมาเวริก บินยาเลสนั้นกับการแข่งขันในสนามต่อไปนะครับที่ออสเตรียหรือว่าเรดบูลริงนั้นมาเวริก บินยาเลสนั้นจะคึกเป็นพิเศษแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับอเล็กซ์ ครีวิลยังเชื่ออีกนะครับว่ามาเวริก บินยาเลสนั้นยังเป็น teammate ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับและยินดีที่จะสนับสนุนอเล็กซ์ เชสปาโกโรนะครับเพื่อการที่จะไปลุ้นแชมป์โลกนะครับกับซีซั่น 2022 และทีม Aprilia Racing นั้นก็จะกลายเป็นทีมที่มีนักแข่งฝีมือดีถึง 2 คนนะครับในทีมโรงงาน และความเติบโตของทีม Aprilia นะครับในซีซั่น 2023 นั้นเขาก็จะได้มีทีมรองแล้วนะครับหรือที่พวกเราเรียกว่าทีม satellite นั่นเองนะครับทีมรองของทีม Aprilia นั้นก็จะเป็นการเข้าไปทำงานของเสี่ยจากแดนมาเลเซียนะครับอย่างรัสลันราซาลีนะครับที่ได้มีการเปลี่ยนการตัดสินใจนะครับจากการที่ใช้บริการของยามาฮ่านะครับแล้วก็โยกย้ายนะครับไปใช้รถหรือว่าไปใช้บริการของทีม Aprilia นะครับกับการแข่งขันหรือว่าการทำรถนะครับในรายการ MotoGP นะครับบนชั้น Premier Class ซึ่งเป็นทีม satellite นะครับตรงนี้เราก็มารอดูนะครับว่าผลงานของทีม Aprilia ในทีม satellite หรือว่าทีมรองนะครับของรัสลันราซารีนะครับผลงานจะเป็นยังไงนะครับกับการแข่งขันในซีซั่น 2023 นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ